อ่าสวัสดีครับ กลุ่มนี้ขายของหน่อยสิเป็นไงบ้าง
ขายแซนด์วิชครับ
ขายแซนด์วิชครับ
อ่ามีอะไรบ้าง
แซนด์วิช มีสองแบบครับแบบแรก
มีไส้ไข่ไส้แฮมไส้ไส้กรอกครับ
ไข่แฮมไส้กรอก
อันนี้จะเป็นกล่องเล็กครับส่วนนี้กล่องใหญ่อันนี้กล่องใหญ่นะครับ
กล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องใหญ่เท่าไหร่สามไหม
กล่องใหญ่สามห้าครับ
กล่องเล็กยี่ห้ายี่ห้าครับ
ยี่ห้าครับ แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
ขอกล่องเล็กละกัน
ได้ครับ ได้ครับ อาจารย์เอาไส้ไหนครับ
เอ่อ มีไส้อะไรบ้างอ่ะ
มีไส้กรอกแฮมครับไข่
มีเหลือไข่อันใหญ่ไข่ครับ ไข่เหลืออันใหญ่แล้วครับ ส่วนที่เหลือ
ไข่เหลือแค่
ขออันเล็กสองอันละกัน
เป็นไส้กรอก ครับ เอาไส้
ไส้ไส้อะไรบ้างนะ
เอาเดี๋ยวมาใส่แน่นๆเลย
ก็อย่างละอย่างละแบบ
ได้ครับ
อย่างละกล่อง อ่า ขอทอนเงิน
นี่นี่อันนี้เอาอันดีๆให้การนี่นี่นี่อันดี
นี่สองอันดี
อ่า ขอบคุณครับ อู้อ่าสามารถหนึ่งทำไมถึงเลือกขายเมนูนี้
วัน
เพราะว่า เพราะว่ามันกินได้ง่ายครับ
กินได้ง่าย
แซนด์วิชเล็กมีตองครับ
อ่า <laughs> แล้วตอนตอนที่ขั้นตอนในการทำงานเจอปัญหาอะไรบ้างไหม และแก้ปัญหายังไง
เจอครับก็คือขนมปังมันมันนุ่มเกินไปครับ
คือ
มันเลยไม่อยู่ครับ
อ่า
ก็เลยแล้วผักต้องแฉะด้วยครับ ก็เลยต้องห่อกระดาษนั่นไปครับ
อ่า แล้วกับการเมื่อตอนตอนที่พวกเราเป็นคนซื้อกับกิจกรรมแบบนี้รู้สึกยังไง อร่อย
อร่อยครับ
ใช้เงินยังไงแต่ละครั้ง
เป็นเปลือง สิ้นเปลืองจ่ายเรื่อยๆครับ
สิ้นเปลือง
ออกเรื่อย
อ่า หวังว่าคำตอบนี้คงไปใช้ตอนเทอมสองได้นะ โทษทีใส่กระเป๋าเสื้ออาจารย์ให้ทีจ้ะใส่เลย
ๆนี่นี่อันไหน
โอเค ขอบคุณครับ หวังว่าขอให้ขายหมดได้กำไรนะครับ
ไม่เกี่ยวนะจ๊ะผมเป็นพรีเซนเตอร์เขาจ้างผมมา
นี่ครับ